รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีทีเต็มที่เต็มพลังไวไวรสหอยลายผัดฉ่าแห้งและไวไวรสต้มยำกุ้งน้ำข้นสูตรพริกเผา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วช่วงบางขุนพรหมห้า
ขุนพรหม
จี The Legend
นี่
มุกโบราณสมัยก่อนที่เราเล่นน่ะสมัยก่อนสุเทพเราเคยเล่นไหมมุกนี้ที่เคยเล่นไหม
อันไหนครับ
ตาเถนยายชีเคยเล่นไหมสี
อ๋อเคยเคย
อ๋อ
เคยเล่นไหมทันก็
เคยเคย
ตาเถนยายชีเขาก็จะร้องว่ากันผู้ชายกับผู้หญิง
เล่น
สีสีรุ่นสีสีสมัยนู้น
รุ่นสีสีมีสีเผือกสีสุริยาเทพเทียนชัย
เทพ สีหมึก
สีหมึก เขาก็ได้ของเก่าจากนี่มาเขาก็จำมาเขาเรียกว่าจำอวดคือจำมาเล่นจำมาอวด
รุ่นสู่รุ่น
จนมารุ่นสู่รุ่นจนมาถึงรุ่นเรา
ครับ อย่างเอางี้ถ้างั้นผมขอเป็นตาเถนนะ
อ้าวงั้นพี่เป็นยายชีให้
ยายชีต้องเป็นผู้หญิง
อาจจะอ่าผมแต่งผู้หญิงดิผมจะสวยแบบผู้หญิงอ่ะ
เอาแต่งหน้าก่อนแต่งหน้าก่อน
ใช่
โอ้โหนี่ทำอะไร
ทาแป้งพับไง
อ๋อแป้งพับอ่าอ่าผู้หญิงต้องแต่งหน้าก่อน
ทาแป้งพับ
อะไรฮะอะไร
อะไร
จะเขียนคิ้วไง
อ๋อเขียนคิ้ว
สมัยก่อนเขาเล่นแบบนี้เลยเขียนคิ้ว
อ่า
แล้วก็เนี่ยเวลาเนี่ยสังเกตดูคุณหญิงนายเวลาก็
อะไรอะ
จะเขียนตาอายแชโดว์
ทำไมต้องอ้าปากอ่ะ
แล้วเอากลัวจะไม่สวยไงเก่งเก่งไงเก่งไงเสร็จแล้วก็ทาลิปสติก
อืม
อ่าเป็นผู้หญิงแล้วนี่เป็นผู้หญิงแล้วโอเค
มันจะเป็นกร
อ่า
ต้องลองให้สัมผัสกันด้วยอย่าง
ใช่ดิมาดิ
สมมติตาเถนจะชื่อเลยเมื่อเอ่ยชะเมื่อเอ่ย
เอาว่ะเมื่อนั้นชะเมื่อนั้น
ได้ได้ได้เออเมื่อเอ่ยชะเมื่อเอ่ย
เป็นผู้หญิง เมื่อนั้นชะเมื่อนั้น
ตาเถนทรงทัน
ยายชีเรืองสี
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายชีอะไรเรืองสี
เอาแล้วบ้านตาเถนบ้านเธอทรงทันได้อ่ะ
นี่ตาเถนเขาจบธรรมศาสตร์
นี่ยายชีจบออกฟอร์ด
อะ
เป็นไง
ตี
อะไรนะ
ไม่ไม่ต้องไปเถียงเขายายชีเรืองแสง
อะไรเรืองสี เรืองสีไม่ใช่ตาเถนทรงทัน
เอาว่ะยายชีเรืองสี
วันหนึ่งตาเถนไม่อยู่
ยายชีคุดคูขึ้นไปบนกุฎี
โอ้
ครูเราจะขึ้นไปได้ไง
มาแบบคนพิการได้ไหมพี่
คุณ
คือแอบแอบ
มันมาแบบคนพิการมาไปได้นะใช่ไหมผมสัมผัสอ่ะ
เขาไปได้เขาไปได้
แสดงว่า
แล้วสัมผัสหรือเปล่า
เออก็ได้นะ
ได้ได้ได้
วันหนึ่งตะเถนไม่อยู่ยายชีคุดคู
ไอ้ที่คุดครูขึ้นไปบนกุฏิ
แอบไงแอบไง
โอ้
อ๋อเผลอ
ใช่ไหม
ค่อยๆ ค่อยๆคุดคู้ขึ้นไป
อ่าอ่า
เออแล้วก็ได้สูง
เล่นทีเผลอ
ใช่
วันหนึ่งละตาเถนไม่อยู่
ยายชีคุดคูขึ้นไปบนกุฎ
เอา
ี
เอ้า
ว่ะ
พอดีละตาเถนกลับมา
แม่ชีตั้งตาตั้งท่าเปิด
เปิดอะไร เปิดดีๆนะ
เอาดิตอนนี้
พอดีละตาเถนกลับมา
แม่ชีตั้งท่าตั้งท่าเปิดหนี
อ๋อวิ่งหนีวิ่งหนีก็โดนดิ
อยู่ทำไมล่ะตะเถนมาดูก็โดนดิใช่สิ
เออหนีเลยจะจะเปิดหนี ตาเถนโดดจับข้อมือ
แม่ชีร้อง <laughs> ไม่ดีไม่ดี
ตั้งหวนตัวไว้
แหมแหมเราสะบัดทิ้งเลยเหรออืมนี่ตาเถนแล้วกระโดดจับไหล่
ใช่สิ แม่ชีร้องไม่เลยจะทำบัตรสี
เออไม่มีเล่นตัว
ตาเถนโดดจับหน้า
แม่ชีเลยกระดกแก้ว
ยอมใจยอม
ยอมใจเลย
ยอมดิยอมดิ
ต่อสู้
ยอมดิ
ตาเถน ยอมใจเหรอ ตาเถนแล้วกระโดดจับท้อง
แม่ชีเลยร้อง
เอาอะไรเนี่ย
ไม่ไปยอมง่ายยังอ่ะไม่น่าไป
เอ
เอา
กระดก
มาคุยกันอะไรกันสิ
อ
เห็นไหมนี่มุกเก่าเห็นไหมมุกโบราณ
ของโบราณโบราณเขาเล่นกันนะ
โบราณโบราณนี่สีสีเล่นไว้
แล้วก็มันเป็นเพลงเกี่ยวกับนี่ร้องต้องคู่กันสมัยก่อนจะ
ใช่
ต้องคู่
มีเพลงคู่กันบ่อย
ต้องคู่ต้องจับคู่กัน
ยังเพลงคู่โบราณโบราณโบราณมีไหมมีไหม
มีดิ
ฮะ
มารักกับพี่จะดีกว่ามารักกับพี่แล้วนี่ได้ไหมได้ไหมเทปได้ไหม
อุ้ย อันนี้
ได้ไหม
เขาเป็นผู้หญิง
เคยเล่นมารักกับพี่จะดีกว่ามารักกับพี่แล้วจะพาน้องไปละวิมานชิมพลี
ไป ทำไม น้องเองเราไม่อยากจะไปเพราะน้องไม่ใช่กา
กากี
กากีสิ
อุ้ยเขาลืมตัว
มารักกับพี่จะดีกว่ามารักกับพี่แล้วจะพาน้องไปวิมานชิมพลี
ไป ทำไม น้องเองก็ไม่อยากจะไปเพราะน้องไม่ใช่กากี
กากีนะ งั้นมาคุยกันเสียที่นี่
ไม่ดีไม่ดี นี่คนเขาแอบมอง
งั้นไปคุยกันในซุ้ม
อุ๊ยไม่เอาหมดมันชุมเดี๋ยวกัด น้องพอง
กัดอะไรพอง
กัดนิ้วน้องพอง
อ๋อ
ไม่ เป็นไร พี่จะเอาเสือติดไป
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวน้อง
พี่มียาแมง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะไปไงยาแมงไอ้นั่นก็คงไม่แต่งไม่แต่งไม่แต่ง
เออ
อย่ามอง
ยามอง
พี่มียามอง
ไม่ต้องไม่ต้ เพราะน้องใช้ยากิน
น้องกินยาอะไรยาฝรั่งหรือยาไทย
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องใช้ยาจีน
จำชื่อได้ไหม
น้องเองแล้วก็จำไม่ได้
อย่างนั้นก็ ชื่นใจ อะไรโอ้โหน้ำปลาร้าผมร่วงเลย
ความความอร่อยความอร่อย
อร่อยน้ำปลาร้าเชิญยิ้มนะครับอยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
เป็นไง
เขาแต่งให้เป็นกรได้ได้ต่อร้องต่อเถียงกันทั้งคู่แล้วสัมผัสกรดีด้วยแล้วเป็นเรื่องเป็นราว
เออ
แล้วบางบางทีเขามีแบบของเก่าพี่ที่แบบว่าร้องเพลงคู่กันแต่ว่าไม่ได้ร้องสองคนคู่กันอย่างเดียวนะร้องในเนื้อเพลงให้มันเป็นของคู่กันด้วยจังหวะมันจะมีไอ้แบบเขาเรียกอะไรนะน้องนอนอันนี้เขาเรียกอะไร
เขาเรียกว่าเฮฉิมพลีเฮกับแห่ต่างกันนะ
เออยังไง
เออเออ
เฮนี่เขามาแบบเขาเรียกว่าการการใช้จังหวะเนิบเนิบเหมือนกับเฮกล่อม
มันเป็นทำนอง
เป็นทำนองเก่าที่ร้องใช้ในงานราชพิธีในสมัยโบราณจะเป็นเฮเรือเฮชิมพีเฮกล่อมเฮอะไรนี่เยอะแยะ
คือมันร้องเป็นทำนอง
ใช่ใช่
แล้วอย่างแห่
แห่ก็คือไปเป็นกระบวนแห่นาค
อ๋อ
แห่งานศพแห่พิธีต่างๆนั้นเขาเรียก
อ๋อแล้วมี
ไปกันเยอะ
ๆใช่
แห่นาคแห่ออกไปกันเยอะ
มันมีแห่หนึ่ง
แห่อะไร
แห่พิเทพ
อันนั้นไม่ใช่แห่นาค
เขาเรียกแห่อะไร
อันนั้นแห่ศพ
แล้วยังห่อได้ไหมห่อ
ห่อได้ได้ก่อนแห่พี่ก็ต้องห่อก่อน
ห่อหมก
ห่อผ้าดิบแล้วก็มัดหัวมัดท้าย
เราก็ปูเขาไป
ช่วงร้านมหาสนุก สวัสดีครับพระเบรกเบนดิกยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีค่ะ พี่คะหนูต้องพูดค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ผ้าเบรกเบนดิกซ์ยินดีต้อนรับค่ะ
ครับผมคือเมียผมมันเป็นขี้บ่นมากเลยนะครับอยากได้ผ้าเบรกเนี่ยไปยัดปากเมียให้มันเลิกบ่นนะครับ
อุ้ยได้เลยค่ะพี่นี่ค่ะพอใส่ปุ๊บเลิกบ่นปั๊บนี่ พี่คะนี่ผ้าเบรกรถยนต์ค่ะไม่ใช่เบรกปากเมีย
ผมล้อเล่นนะครับ
แล้วพี่จะรับผ้าเบรกเกรดไหนดีคะ
เอาเกรดที่ดีที่สุดเลยครับเอาแบบเงียบๆครับแบบไร้เสียงรบกวนเลยครับ
งั้นเลือกถูกแล้วค่ะพอผ้าเบรกเบนดิกซ์ของเรานะคะดูแลเรื่องความปลอดภัยของรถยนต์มามากกว่าหนึ่งร้อยปีค่ะเราผลิตผ้าเบรกแบบว่าไร้เสียงรบกวนเบรกดีขึ้นกว่าเดิมที่สำคัญมั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรกค่ะ
โอ้ยสุดยอดไปเลยครับเป็นสินค้าที่อยู่มานานถึงหนึ่งร้อยปีผมตัดสินใจไม่ผิดจริงๆครับ
ค่ะ
ผมเลือกเบนดิกครับ
ได้เลยค่ะคุณพี่เดี๋ยวหนูจัดให้นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
จิ๊บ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 
อะไร
มานี่มานี่มานี่พี่มีเรื่องเด็ดๆเล่าให้ฟังเว้ย
เรื่องเด็ดๆพริกหรือว่ากระเฉด
เออ กระเฉด ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงเรื่องฮาๆดิ
อะไรอะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปขอพรกับเทวดาว่าเขาอยากเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เทวดาก็เลยบอกว่าให้ไปที่หน้าผาศักดิ์สิทธิ์แล้วโดดลงไปก่อนจะถึงพื้นอยากเป็นอะไรก็ให้ตะโกนชื่อซุปเปอร์ฮีโร่คนนั้นขึ้นมา
จริงเนี่ย
เออผู้ชายคนนั้นก็เลยไปที่หน้าผาศักดิ์สิทธิ์ไปเห็นผู้ชายยืนอยู่สองคนไอ้คนแรกโดดลงไปที่หน้าผาศักดิ์สิทธิ์โดดปุ๊บ พอจะถึงพื้นมันตะโกนบอกว่าข้าอยากเป็นซุปเปอร์แมน
อ่ะ
ทันใดนั้นเองมันก็กลายร่างเป็นซุปเปอร์แมนเหาะขึ้นมาปุ๊บแล้วไปช่วยมนุษย์โลก
ช่วยโลกมนุษย์อ่ะ
เออ
อ่ะ
นี่พอ ไอ้คนคนที่สองเห็นไอ้คนแรก
อ่ะ
มันก็เลยโดดหน้าผาศักดิ์สิทธิ์ลงไปปุ๊บพอจะถึงปืนปุ๊บมันก็บอกว่าข้าอยากเป็นสไปเดอร์แมน
อ่ะ
มันก็กลายร่างขึ้นมาเป็นสไปเดอร์แมนฉีดใหญ่พ่นใหญ่ไปช่วยโลกมนุษย์
ไอ้สุดยอดไปเลยพี่
เออพอไอ้นี่เห็นกำลังจะไปโดดหน้าผาศักดิ์สิทธิ์
อ่ะ
มีใครไม่รู้ทะเลอะทะล่าวิ่งเข้ามาสะดุดก้อนหินตกลงไปหน้าผาปุ๊บแล้วมันก็ตะโกนว่า
ว่า
แล้ว ทันใดนั้นเองมันก็กลายร่างไปตัวเงินตัวทองคลานขึ้นมา
คานไปช่วยโลกมนุษย์
คลานตกไปตายยัง
โอ้ยไม่น่าฟังเลย
ด่ามัน
ด่ามึงนั่นแหละ ผลิตภัณฑ์สมายสมายเติมความสุขทุกครอบครัว ใหม่เมจิกฟาร์มเฟรชอร่อยเคี้ยวสนุกเยลลี่มะพร้าวและเฉาก๊วย ลองเลย
จะบอกว่าเฮเฮเฮชิมพีเนี่ยเคยเคยฟังไหม
อะไรกูของตัวเอง
ยังไงพี่
เฮ เฮเหมือนเฮเรือเฮ
เฮเรือ
เฮ เฮเฮ เฮ เฮ
มันใช้ถูกกาลเทศะเนี่ยมันจะฟังเป็นเพราะ
ชิมพลีวิมานมาสุดสวัสดนาดกากี เวนไตรให้ยินดีปรีดาแนบแอบนางชม สองสุดสองสวัสดแสนสงสารสองสุขสมสองสนิทสองชิดชมสองพิรมสมฤดีตาดาดาดันดันตาดาดาดันตาดาดาดัน
อ้าว
เฮ้
ตันตาดาดาดัน
เฮ้มั่งเฮ้มั่ง
ตาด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 ิดาดาดาดิดา
นี่ผมร้องอย่างนี้ ชิมพีนี่เหม็นเฉากินเต่าของกากี
จ้า
เวนไตรไม่ยินดีสบู่ก็มีแล้วทำไมไม่ถูมันอ่ะ
ตาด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 ันตันตาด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 ันตาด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 ันตันตาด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 ันตาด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 ันตาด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 า
เอาร้องไหม
เดี๋ยวก่อนแล้ว
ดาดัน
อ่า
ชิมปีวิมานมืดใส่เสื้อยืดแล้วไปซื้อกาแฟ
ตาลา
อาโกทรงแน่แน่ว่าซื้อกาแฟว่าไม่ให้ใส่นม
สุดยอด
ทีนี้
ของคู่กันนะ
เอาของคู่กัน
มีน้ำก็ต้องมีปลา
อ่า
เอ้ามีนาก็ต้องมีหนอง
อ่า
มีเงินแล้วก็ต้องมีทอง
เอ้ยมีทองมันก็ต้องมีครู
เข้าตาดาดาดันตันตาดาดาดัน
คู่กันได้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 
ตาดาดาดันตันตาดาดาดันตาดาดาดา
ได้ด้วย
มีหนุ่มก็ต้องมีสาว
มีขาวก็ต้องมีเขียว
มีข้าวเจ้าก็ต้องมีข้าวเหนียว
ถ้ามีไข่เจียวก็ต้องมีไข่ฟู
มีพระก็ต้องมีบาตร
โอ้ยมีขาดก็ต้องมีแถม
มีกลับต้องมีแกล้ม
เอ้ามีโรงแรมก็มีการเจาะรู
แล้ว มีแอดก็ต้องมีไถ
เอ้ามีนายก็ต้องมีลูกจ้าง
มีชั้นบนก็ต้องมีชั้นล่าง
ฉันเป็นนายห้างแกก็เป็น
มีช้อนก็ต้องมีจาน
มีหน้าบ้านก็ต้องมีหน้าบึ้ง
มีรังแตนก็ต้องมีรังผึ้ง
ถ้ามีแม่ มาเป็นเมีย ไม่รุ่นเก่าเขาเล่นมาอย่างนี้
ไอ้ไอ้ตีเสียแม่เลย
โอ้โห
ตีตี
ถ้าเล่นต่อไปเสีย
ตีตีถ้าร้องเงี้ยเดี๋ยวไปเสียแม่มาร้องกับพี่ดีกว่าเดี๋ยวร้องเพลงคู่กับพี่
พี่
ไอ้นี่มันรุ่นเก่าแล้ววัยรุ่นเขาไม่ฟังกันหรอก
นี่รุ่นนี้เขาเล่นกันตั้งแต่ไหนอ่ะเขาเล่นรุ่นสีสีกอกอนสีสีมาอีกนะเนี่ยเนี่ย
ลุยลุยลุยทันหรือเปล่า
โอ้ยผมผมก็ทัน
ไอ้ไอ้ขาวขาวนั่นรังควานนี่รังแค
มานี่ดิมานี่มานี่
ให้ใครร้องใคร
ลองเสนอมา
ร้องกะตี
ผมเหนื่อยแล้วพี่
เฮ้ยกะตีเหนื่อยไม่เป็นไรร้องคู่กับพี่ร้องคู่กับพี่
ผมเหนื่อยจริง
เพลงเดียวเพลงเดียว
ช่วยช่วยกันหน่อยช่วยกัน
เอาเพลงใหม่กว่านี้ขึ้นมาหน่อยนึง
โอเค
มนรักดอกคำใต้
ร้องได้เลยนะ
ตีคู่กับ
แล้วคู่นะ
ลมพัด
ช
ดีอ่ะดอกคำใต้กลุ่นหอมละมุนโชยกลิ่นละไม
เพราะมากเพราะมาก
โอ้ละนอ เจ้าดอกคำใต้ อย่าบอกนะใครๆว่ารักเราได้ สู่สวรรค์
เสียง
ไม่ดีอยู่แล้ว อันนี้
อันนี้ไม่รู้นะนัดร้องกันสองคน
อ้าว
ไหนเมื่อกี้บอกเพลงคู่
ก็ร้องคู่ไง
คู่ตรงไหนยังไม่ได้ร้องสักแอะเลย
ก็พี่ร้องอ่ะตีมายืนเป็นคู่กับพี่
อ๋อกลัวผมเหนื่อย
เออกลัวเหนื่อยก็ไม่เห็นร้องตั้งหลายเพลงแล้วอ่ะ
เอาเอาไม่ไม่ไม่เอาจริงๆได้ไหมเอาจริงๆได้ไหม
เอาจริงๆจังๆเนี่ย
เอาเอางี้เอาจริงๆใช่ไหมเห็นเขาแต่งงานน้องอยากแต่งงานมั่งไหมน้อง
เอาจริงๆจังโบราณ
ไม่อะ
อ้าว
อ้าว
โอ้โห
ช่วงร้านมหาสนุก เรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยค่ะ
อืมเอานี่เงินเดือนออกไปทำสีผมมาอีกแล้วเนี่ยเค
ใช่ค่ะ
เออดูดีนะเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าแบบสวยแบบสับอะ
สับอะไรอะคะ
สัพเพสตา
นี่ยังไม่ตายไม่ต้องมาแผ่เมตตาให้หนูค่ะ
หยอกเล่นค่ะ มันขึงขัง
สวยไหม
สวยสิสวยสวยสวยเหมือนสับสับเลยสับสับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร้านไวๆยินดีต้อนรับครับคุณลูกค้าคนสวย
เอ๊ะวันนี้ดิฉันเนี่ยแต่งตัวสวยแซ่บเผ็ดเด็ดดุขนาดนี้ไม่ทราบว่ามีรสไหนที่เหมาะกับดิฉันมั่งคะ
โอ้โห สวยแซ่บเด็ดเผ็ดดุ
ค่ะ
ผมว่านะครับสองรสนี้เหมาะมากๆเลยครับ
ค่ะ
นี่เลยครับไวไวรสต้มยำกุ้งน้ำข้นสูตรพริกเผาข้นแซ่บซีดโดนใจครับ
โอ้โหน่ากินจังเลยค่ะถ้าอย่างนั้นน่ะดิฉันน่ะขอจัดสองแพ็คได้ไหมคะ
จัดสองแพ็คเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ต้องบอกเลยว่าแซ่บมากๆเลยนะครับเพราะว่าไวไวรสต้มยำกุ้งน้ำข้นสูตรพริกเผาเนี่ยน้ำซุปกลมกล่อมเผ็ดเปรี้ยวซีดซาดเส้นไวๆที่เหนียวนุ่มไม่อืดอร่อยครบเครื่องต้มยำแท้ๆเลยนะครับ
คุณพี่ค่ะและอีกหนึ่งรสชาติเพิ่มดีกรีให้ดุเด็ดขึ้นนั่นก็คือไวไวรสหอยลายผัดฉ่าแห้งค่ะดุเด็ดเผ็ดฉ่าหอมเครื่องเทศร้อนแรงถึงเครื่องความอร่อยแบบแห้งตัวจริงต้องไวไวรสหอยลายผัดฉ่าแห้งค่ะ
โอ้โหน่ากินมากๆเลยค่ะถ้าอย่างนั้นน่ะหนูขอรสชาติละห้าแพ็คกลับบ้านได้ไหมคะ
อุ้ยได้เลยค่ะ
ได้เลยครับจัดให้ครับ ยิ้มทำไมละจัดเลย
ได้ค่ะพี่
ครับ
เอ้าเจ๊สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ไปไหนมาคะทำไมสภาพเป็นอย่างเงี้ยคะลุงลิงเหมือนโดนหมากัดมาเลยค่ะ
นี่ชุดแฟชั่นย่ะ นี่ยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่ไปโรงพยาบาลมา
ใครเป็นอะไรอะคะ
ผัวฉันนะสิ เมื่อเช้าเนี่ย
ค่ะ
งูมันเข้าบ้านผัวจะตกใจจะคว้าไม้จะไปตีงูค่ะ
งูกัดเหรอคะ
เปล่าวิ่งชนเสาค่ะ แต่มันไม่แค่นั้นนะคะพอชนเสาปุ๊บพอมันชนแรงไงทีนี้เสามันมันยู่ไปไงพอเสายู่ปุ๊บมันดีดตัวผัวจะปุ้งพุ่นกระเด็นนู่นตกไปที่รางรถไฟค่ะแล้วเท่านั้นไม่พอนะคะไอ้งูค่ะมันไม่ยอมแพ้มันโกรธผัวฉันมันกระโดดลงไปสู้กับผัวฉันค่ะ
ค่ะ
ทีนี้งูก็จะฉก ผัวฉันก็มองหน้ามันมองไปมองมาตัดสินใจผัวฉันเลยตัดสินใจท้างูต่อยค่ะ ฮะ
สวัสดีค่ะหนูรีบกลับบ้านค่ะ
ฟังก่อน เอาจะกลับแล้วครับไม่ฟังต่อแล้วคะ
อ้าวเจ๊
อ้าวคุณคะนี่
เจ๊ฮะ
เรื่องผัวฉันมีต่อยค่ะพอเห็นงูมองหน้ากันปุ๊บผัวฉันเลยท้างูต่อยค่ะ
ท้างูต่อย
ผัวฉันต่อยก็งูมันฉกค่ะ
เอ้ย
ผัวฉันก็ต่อยงูฉกผัวฉันต่อยทีนี้ผัวจะพลาดอ่ะงูงับแขนได้นี่มาแค่นี้เลยค่ะ
หลบ
งับแขนทีนี้ผัวทำไงโดนงูกัดค่ะก็เลยงับแขนเข้าไปแล้วผัวจะเลยคว้ามีดเลยค่ะ
ความมี
ฟันเลยค่ะ
โอ้โหฟันงู
ฟันแขนตัวเองค่ะ ขาดไปแค่นี้ค่ะ
โอ้โหหนักแล้ว
แล้วก็เอาแขนตัวเองจะไปโรงพยาบาลค่ะ
หนักเลย เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมา
แล้วก็อ้าว อ่าคุณขาจะไปไหนคะหลังจากที่งูกัดแขนผัวฉันผัวฉันก็ขึ้นรถสองแถวค่ะ
หนูกลัวแล้วค่ะ
อุ้ยกลัวงูเหรอคะ
กลัวพี่นั่นแหละ
เอ้า
ไปแล้ว
ไม่ไม่ฟังเรื่องงูกันเหรอคะ น้าบอยนี่หลังจากผัวฉันนะคะ
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มผลิตจากปลาทะเลสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
เพลงร้องคู่กันตีพี่เป็นผู้ชายตีเป็นผู้หญิง
ได้ค่ะ
เห็นเขาแต่งงานน้องอยากแต่งงานมั่งไหมน้อง
อยากจะแต่งก็กลัวท้อง
บอกกับน้องที่ทำไม่เป็น
ไม่เป็นไร ที่ทำไม่ได้น้องทำให้เอง
อะไร
ทำกับข้าวก็เก่งเพื่อให้พี่ได้รับประทาน พอเขาแต่งงานแล้วทำยังไง ล่ะพี่จ๋า
พี่ก็อุ้มการดา เอาไปไว้ บนเตียง
เอาไว้บนเตียงแล้วทำยังไง อีกพี่จ๋า
พี่จับแขนการดา แล้วทำท่า ปิดไฟ
เอาแล้วปิดไฟแล้วทำยังไงล่ะพี่จ๋า
พี่ก็หอมการดา แล้วทำท่าทำท่าเปิดไฟ
พอเปิดไฟแล้วทำยังไงอีกพี่จ๋า
พี่จับแก้มการดา แล้วทำท่า ปิดไฟ
กลัวคนเห็นนะเนอะ
เอาแล้วเห็น
ใช่ใช่พอปิดไฟแล้วทำอย่างไงอีกพี่จ๋า
พี่ก็กอด การดา แล้วทำท่าทำท่าเปิดไฟ
จะเปิดมันทำไมเปิดไฟแล้วทำยังไงอีกพี่จ๋า
พี่ห่มผ้าให้การดา แล้วก็สว่างพอดี
โอ้ เท้าเราไม่ต้อง
เห็นไหมนี่แสดงว่าของเก่าของแก่จริงๆที่เราไล่มาตั้งแต่ยุคแรกมาจนถึงยุคนี้เนี่ยมันไล่มุกมันสลวยสวยงามหมดเลย
ใช่
มันหมดยังมีอีกไหม
คำยังยังมีอะไร
มีป่ะ
มีหลายอย่างเลย
มีหลายอย่างมันจะเที่ยงกันนะ
ไปไหนไอ้เธอ
ไม่ใช่นะ
อยากจะรู้ว่าวันนี้น้ำปลาร้าเชิญยิ้มเนี่ยผมจะมีจำหน่ายในเซเว่น
เซเว่นมี
ไปหาซื้ออร่อยเลยทำอะไรทำอร่อยได้ทุกเมนูนะครับ
ใช่ไหมเพราะของคู่กันเนี่ยมันมีเยอะ
มันมีเยอะเลย
โบราณก็มีเยอะคราวก่อนก็บอกเป็นไทยเดิมเดี๋ยวนี้มาเป็นแบบเพลงคู่
ใช่
ทุกอย่างในโลกนี้มันต้องเป็นคู่หมดครับ
ไม่เราก็จำ
ใช่อย่างตาเนี่ยสองอันก็คู่
คู่คู่
แขนมีสองข้าง
คู่
ก็คู่หนึ่ง
เลือกคู่
ขาเรามีสองข้างก็คู่หนึ่ง
ใช่
เพราะฉะนั้นอะไรที่มันมาเดียวๆก็หาคู่ให้มันซะ
อะไร
หัวใจเอางี้เอาไอ้ตี
ครับ
ตากับอีไหนสำคัญกว่ากัน
ตากับพี่เป็ดว่าอะไรสำคัญ
ผม
ดียังไงมันดี
ก็เดินไง
ตาไม่ลืมจะเดินไปถูกไหมเราจะไปไหน
อ่าใช่ใช่ใช่
ตาสำคัญไหม
เห็นก็มีแต่คนเคยไม่มีคนบอดมีไหม
ตาสำคัญที่สุด
สำคัญตรงไหนตี
ชื่อคนเราก็เกี่ยวกับตาแล้ว
ชื่ออะไร
ดวงตา งามตา ตุ๊กตามีไหมคนอะไรชื่อดวงงามตุ๊กตามีไหม
ก็ก็สำคัญทุกอย่าง
ภาษาไทย
นี่นี่คือมุกสมัยโบราณที่เขาบอกว่าเราพยายามที่จะค้นหามุกโบราณโบราณมานำเสนอให้ได้เห็นมานำเสนอให้ได้ชมกันนะครับวันนี้เราก็ก็ถือว่าให้ความสุขกันนะในกับตำนานมุกเก่าคือบางขุนพรหมใช่ไหม ห้า จี The Legend นะพบกับเราทุกครั้งเราจะสรรหามุกโบราณโบราณมานั่งเล่ามานั่งคุยให้ฟัง
ครับผม
นะครับจะได้นั่งนึกว่าเออมีรอยยิ้มจากคนรุ่นเก่าคนรุ่นเด็กจะได้รู้ว่าเออนี่ของโบราณที่ครูก็ทิ้งไว้ให้เราก็ได้นำมาใช้นะครับวันนี้เราก็หมดเวลาแล้วเอาละครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับเดี๋ยววันนี้เราไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ แล้วฉันไล่เขาออกเรื่องอะไรอ่ะ
เอ้า
ก็ล่าสุดที่เขาบอกว่าบอสไปแอบดูกางเกงในเขาอะครับ
อืมแอบดูที่ไหนฉันสั่งเอาไว้แล้วพนักงานหรือเลขาทุกคนเข้ามาทำงานต้องนุ่งกระโปรงที่สำคัญห้ามใส่กางเกงใน
สวยตรงไหนนะคะ
สวยตรงไหนก็สวยตรงนี้สิ
นี่เธอกับฉันเนี่ยมันเทียบกันได้ไหมฮะเคยดูสารรูปที่บ้านมีกระจกไหมเนี่ย
แล้วของบ้านคุณมีเปล่า
ไม่มีบ้านมีไหม